โอ้ย อย่าหาถ่ายตอนนี้เด้อ เซเลบขี้อยู่ เซเลบขี้
เนี่ย ตัวนี้ก็อยากเล่นกับเขาเนี่ย
บ่ บ่ คิดฮอด บ่ คิดฮอด บ่ คิดฮอด บ่
เฮ้ย อย่าเล่นแรง อย่าเล่นแรง <laughs> เออ บอกโบ ตาย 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 โอ้ 4 รุม 1 เฮ้ย สัตว์ ว่าอยากเล่นนำเขา แต่ว่ามันเข้านำบ่ได้ <laughs> ได้แต่หมูบเนาะ เยี่ยวลูก อันนั้นเยี่ยว เยี่ยว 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 โบตายเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ย คิดฮอดแฮง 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 คิดฮอดแฮง
เจ้าของหาอยู่แน่เลยอ่ะ เอามาแย่งเขากินไข่ดูสิ
โอ้ย อยากเล่น อยากเล่นนำอีโบ โอ้ย อยากเล่นนำอีโบ ตก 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 ตก
ก๊อบแก๊บ ไอ้โบมันอยู่นี่ ก๊อบแก๊บ ประตูไม่ได้ล็อกนะ เอามี่เข้ามาเลยแก๊บ เอามี่เข้ามาเลย
โอ้ย อยากเล่นก็อยากเล่น แต่ว่าอยากกิน
<laughs> อยากกินเปลือกไข่ ไอ้มี่ ดูพี่มี่ลูก อันนี้พี่มี่ พี่มี่ พี่มี่ พี่มี่
โอ้ย พี่มี่ พี่มี่ พี่มี่
พี่มี่ อุ้ย ตอนนั้นพี่มี่ไม่ได้เจอน้องนานมากเลยทุกคน
โอ้ย คิดฮอดพี่มี่ โอ้ย เล่นนำพี่มี่ พี่มี่ โอ้ย พี่มี่ พี่มี่
ใจเย็นๆ กูเนี่ยใจเย็นๆ <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเล่นเบาๆ ลูก
โอ้ย พี่มี่ไปแล้ว พี่มี่ไปแล้ว
โอ้ บนแล้ว
แล้ว แล้ว แล้ว
เออ เจอรุ่นราวคราวเดียวกันสักที ตัวไล่ๆ กันนะลูกนะ
โอ้ย พี่มี่อยากเล่นนะพี่มี่
โอ้ย อันนี้ อันนี้ หูหลูบนะ หูหลูบนะ หูหลูบมันละ ตัวเท่ากันเลย ไซส์ๆ เท่าๆ กันเลยลูก โอ้ย โอ้ย เหนื่อย มี่เหนื่อยเหรอ ไม่ กูเนี่ยเหนื่อย <laughs> ไปเลย โอ้ ดูน้องก็อยากเล่นด้วย ดูน้องอยากเล่นด้วยนี่ น้องสะออนแฮง
ข้าวเหนียวสะออนพี่รามี่ โอ้ ข้าวเหนียวสะ
ดูดิ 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 ดูดิ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดูดิ
อู้ รามี่มันเล่นด้วย ดูนี่ รามี่เอ้ย
น่ารักจังเลย รามี่ไปไสมา รามี่คือบ่มาหาสวย
น้องอยู่นู่น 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 <laughs> มานี่ก่อนเลย มากัดอะไรอยู่แถวนี้ นู่น พี่เขาอยู่นู่น โอ้ย มานี่ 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 นี่ รามี่นี่
น้อง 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 น้อง
โอ้ มันตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เอานี่ นี่ นี่ พี่มี่เล่นนำเนี่ย พี่มี่ข้าวเหนียวเล่นนำเนี่ย โอ้ย อย่าแล่นหนีหลาย โอ้ย มันฮ้อน มันฮ้อน โอ้ย มันเมื่อย มันหายใจบ่ทันอยู่ซื่อ
ๆ รามี่ อู้ ดูสิ อู้ รามี่มันอ้อนน่ะ หนูก็อยากเล่นเหรอลูก เนี่ย ตอนที่พี่รามี่เจอหนูครั้งล่าสุดคือหนูตัวเล็กนิดเดียวเอง
โอ้ย อย่าหาถ่ายตอนนี้เด้อ เซเลบขี้อยู่ เซเลบขี้ บอกว่าอย่าถ่าย เอาบัง บังถ่ายขี้ซะนะ บังถ่ายขี้ อึ๊บ โอ้ย เซ็นเซอร์ขี้หนูให้พร้อมเด้อ อุ้ย อีหยังเหม็นเหม็นเหม็นจิ้มรามี่ได้นี่นะ
ดูเขาเจ้ามันเดินตาม มาได้กลิ่นสาวแน่เลย เนี่ย เนี่ย ก๊อบแก๊บ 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 เขาเจ้ามันเดินตาม มันได้กลิ่นสาว แก๊บ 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 อันนี้ไม่ใช่แล้ว แก๊บ
นี่ เอาเลย เอาเลย เขาเจ้า เอา เขาเจ้า โอ้ย โอ้ย อย่าใส่คอ อย่าใส่คอ โอ้ย ย้อนไหมนี่ ย้อนไหมนี่ เอาแม่ ขึ้นแม่ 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 มึงบ่หายกูบ่คือ
โอ้ย เปลี่ยนเสียงไม่ทัน เปลี่ยนเสียงเนี่ย พ่อเจ้ามันได้กลิ่นผู้หญิงชัวร์ 100% เลยเนี่ยมันจะจิ้มลามี่
โอ้ย หนูนอนไหนแล้วเขาเจ้าขึ้นเลยได้เดี๋ยวหนูอาบน้ำแก้ผ้ารอ
เนี่ย ขาเนี่ยยกทำไมขาเนี่ยยกทำไมยกทำไม
แล้วมาหาออยพอหนูเด้อหนูบ่ทันได้ไงอยู่กับมาหาออยพอหนู
ดูสิดูสิดูสิมันอ่อยเขา
บักฮานี่หาแต่เมียน้อยนะเมียหลวงยังสวยเสียจังใดนี่นะตัวที่สามแล้วได้ดิผู้แรกยังลูกบ่ทันได้ไงอยู่มึงเก่าอีกแล้วมึงไปไกลๆเลย